ฉินหมิงหรืออาจารย์ฉินหมิงนะครับเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์นะครับเป็นหนึ่งในอัจฉริยะของโรงเรียนเขาสร้างสถิติพลังวิญญาณถึงระดับ สามสิบ ตอนอายุ สิบสี่ และถูกทำลายสถิติโดยไต่มู่ไป สมัยเป็นนักเรียนเขาพลาดโอกาสเข้าร่วมการแข่งขันประลองวิญญาจารย์เพราะการใช้อำนาจของขุนนางอาณาจักรบารุตนะครับสมัยนั้นโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ตั้งอยู่ในอาณาจักรบารุตอำนาจของขุนนางทำให้โรงเรียนสื่อไหลเคอร์เข้าร่วมการแข่งขันไม่ได้หลังจากจบการศึกษาได้สมัครเข้าเป็นอาจารย์สอนอยู่ในโรงเรียนราชวงศ์เทียนโตและเคยนำทีมของโรงเรียนเทียนโตเข้าแข่งขันกับโรงเรียนสื่อไหลเคอร์เมื่อฟู่หลานเต๋อพาคณะอาจารย์และนักเรียนไปสมัครเข้าเรียนที่โรงเรียนราชวงศ์เทียนโตและถูกปฏิเสธจากองค์ชายเสี่ยซิงทำให้ฉินหมิงลาออกจากโรงเรียนราชวงศ์เทียนโตและเดินทางกลับพร้อมกลุ่มโรงเรียนสื่อไหลเคอร์และได้สมัครเข้าสอนในโรงเรียนตระกูลราชามังกรทรราชได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ในภายหลังนะครับหลังจากนั้นได้นำทีมเจ็ดประหลาดสื่อไหลเคอร์ร่วมกับอี้เสี่ยวกังหรืออาจารย์ใหญ่เข้าร่วมการแข่งขันวิญญาจารย์ระดับสูงที่วิหารวิญญาณยุทธในเวลาต่อมาได้พานักเรียนเข้าไปล่าวงแหวนวิญญาณที่ป่าซิงโตและสัมผัสได้ถึงความผิดปกติภายในป่าสุดท้ายได้เผชิญหน้ากับวิญญาจารย์ของสำนักวิญญาณยุทธและพรหมยุทธมารอสูรได้เข้าต่อสู้กันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอนว่าฉินหมิงนั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมารอสูรอย่างแน่นอนแต่ทำอะไรไม่ได้หากฉินหมิงนั้นมาคนเดียวเขาสามารถหนีไปได้แต่ทว่าเขามากับนักเรียนคนเป็นอาจารย์จึงไม่สามารถทิ้งนักเรียนได้และเอาชีวิตเข้าแลกก่อนที่ฉินหมิงจะสละทุกสิ่งทุกอย่างที่มีรวมถึงชีวิตของเขาเองก่อนที่เขาจะระเบิดพลังใหม่เอาชีวิตมารอสูรเขาได้บอกกับมารอสูรว่าอย่าได้ริอาจจะทำร้ายนักเรียนของข้าคุณสมบัติและความสามารถของฉินหมิงนะครับชื่อฉินหมิงอายุ สี่สิบ ปีเพศชายสังกัดโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ตำแหน่งอาจารย์นะครับวิญญาณยุทธหมาป่าเทาโหมอัคคีนะครับระดับพลังวิญญาณ แปดสิบ บวกนะครับวงแหวน แปด วง สอง เหลือง สอง ม่วงแล้วก็สีดำนะครับทักษะวิญญาณยุทธของหมาป่าโหมอัคคีนะครับที่ปรากฏออกมาเปลวเพลิงผ่านฟ้านะครับยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นวงแหวนที่เท่าไหร่วงแหวนที่เจ็ดอายุ หนึ่งหมื่น ปีบวกกายแท้วิญญาณยุทธนะครับและวงแหวนที่แปดนะครับหมาป่าเทาอัคคีศักดิ์สิทธิ์ความสามารถมีคุณสมบัติศักดิ์สิทธิ์และเพลิงอัคคีต่อให้เหลือเพียงสะเก็ดเพลิงก็ยังลุกไหม้ต่อไปได้ตราบจนความชั่วร้ายถูกชำระล้างนะครับแล้วครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติและเรื่องราวชีวิตของอาจารย์ผู้ที่เป็นอาจารย์อย่างแท้จริงยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องนักเรียนจนตัวตายนะครับเชื่อว่าหลายคนก็ไม่อยากให้ฉินหมิงนั้นตายนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาถึงตอนนี้นะครับหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ